สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Smarty Arena นะคะ ทางช่อง YouTube Channel นะคะ และดิฉันผู้ดำเนินรายการนะคะอารีนาโสภิตละไมค่ะ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการค่ะ สวัสดีค่ะ น้องๆทุกคนนะคะ ก็สวัสดีกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยพี่อารีนาก็จะมาพูดถึงเรื่องการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ว่าในช่วงแพร่ระบาดเนี้ยเราจะต้องทำยังไงกันนะคะ เพราะว่าในการแพร่ระบาดรอบที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยน้องๆก็พอที่จะรับรู้ข่าวสารว่าโควิด -19 เนี่ย มีการแพร่กระจายเชื้อแบบไหนอย่างไร แล้วก็การป้องกันตัวอย่างไรนะคะ แต่ทุกคนก็ยังกลัวอยู่ดีค่ะ เพราะทุกคนรู้ว่าเชื้อโควิด -19 เนี่ย จะหนักมากนะคะ ถ้าเกิดมีการติดเชื้อในคนที่มีสุขภาพร่างกายที่อ่อนแอนะคะ พูดง่ายๆก็คือระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอนั่นเองนะคะ ก็จะอยู่ในกลุ่มคนของที่เป็นโรคของระบบภูมิคุ้มกันหรือว่าสูงอายุนะคะ หรือว่า กลุ่มคนที่มีระบบภูมิคุ้มกันที่ไม่แข็งแรงนั่นเองนะคะ ก็มีหลายๆแบบนะคะ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้พี่อลีนาจะมาพูดถึงระบบภูมิคุ้มกัน แล้วก็สิ่งที่เราจะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเราเนี่ยแข็งแรงนะคะ เพื่อที่จะต่อสู้ในการ ผ่านพ้นในเรื่องของวิกฤตการติดเชื้อโควิด -19 ถ้าเกิดเรามีการติดเชื้อขึ้นมาจริงๆแบบนี้ร่างกายเราจะต้องมีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงนะคะ เพื่อที่จะทำให้เราอยู่รอดนะคะ เพราะว่าไม่มีทรัพย์สมบัติไหนที่จะสำคัญเท่ากับสุขภาพร่างกายนะคะ ที่ต้องดูแลนะคะ ซึ่งมันเป็นสุขภาพร่างกายที่อยู่กับตัวเรานะคะ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญเราต้องรู้หลักในการดูแลนะคะ พี่อลีนาก็จะพูดในคลิปวิดีโอนี้นะคะว่า ความสำคัญของระบบภูมิคุ้มกันนะคะ แล้วก็ สิ่งที่เราต้องทำนะคะ อาหารที่เราต้องกินเราจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ ก็มาฟังกันเลยจ้า ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ พี่อลีนาก็จะพูดถึงเรื่อง ตามที่เขียนไว้ข้างหน้านี้เลยจ้า รับชมกันเลยนะจ้า เอาละค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยพี่อลีนาก็ยังคงอยู่ที่ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายนะคะ แต่ในคลิปวิดีโอนี้พี่อลีนาจะพูดถึงวิธีที่จะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรงนั่นเองนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีอันที่หนึ่งนะคะสำหรับคนที่ชอบสูบบุหรี่นะคะ กรุณาลดการสูบบุหรี่ลงนะคะ หรือพยายามที่จะลดลงงดเลยก็ดีนะคะ เพราะว่าการสูบบุหรี่เนี่ยทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยมันไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ แล้วก็จะทำให้ระบบทางเดิน หายใจเนี่ยผิดปกติอีกด้วยนะคะ งั้นต้องลดการสูบบุหรี่หรือไม่สูบบุหรี่เลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นข้อที่2นะคะ คือการนอนพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอวันถึง 7-8 ชั่วโมงนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ต้องพยายามพักผ่อนประมาณนั้น เพราะใน 24 ชั่วโมงเนี่ย จะตื่นตลอด 24 ชั่วโมงเนี่ย มันก็มีผลต่อร่างกายแน่นอนนะคะ งั้นพยายามพักผ่อน 7-8 ชั่วโมงนะคะ ก็เลือกเวลาเอานะคะ แล้วแต่ ไดนามิกของการดำเนินชีวิตของน้องๆนะคะ มันจะทำให้ และทางที่ดีเนี่ยสมควรที่จะนอนในเวลาที่ตรงเวลาเดียวกับมนุษย์นะคะ อย่างเช่นพระอาทิตย์ตก หลังพระอาทิตย์ตก ก็นอนหลับพักผ่อนเป็นเวลาที่มนุษย์สมควรจะนอนกันจะดีที่สุดนะคะ แต่ถ้าเราเลือกนอนกลางวันแล้วเราเนี่ยก็ไปตื่นกลางคืนนะคะ ถามว่ามันมีผลไหมมีค่ะ เพราะว่าการที่พระอาทิตย์ตกหรือพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยมันมีผลต่อระบบสมองในร่างกายอย่างน้อยก็ระบบของเมลาโทนินนะคะ ฉะนั้นเนี่ย ก็อยากให้น้องๆเนี่ยรับการพักผ่อนเป็นเวลาแล้วก็ตรงเวลาที่มนุษย์นอนนะคะ มันจะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรงนั่นเองนะคะ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของข้อที่3นะคะ ก็คือการออกกำลังกายนะคะ ใครได้ฟังในคลิปที่ผ่านมาพี่เลนะพูดถึงการออกกำลังกายนะคะ การออกกำลังกายทำให้ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรงนะคะ นอกจากระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรงแล้วนะคะ ระบบอื่นๆ การไหลเวียน การเผาผลาญทุกอย่างเป็นปกตินะคะ ฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าน้องจะผอมหรืออ้วนนะคะ พี่อรินาขอร้องเลยค่ะ พยายามออกกำลังกายนะคะ ไม่ต้องออกกำลังกายหนักก็ได้นะคะ อย่างน้อยเนี่ยวันหนึ่งก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ บางคนก็บอกว่าไม่มีเวลานะคะ น้องลองนึกตอนเวลาที่เรานั่งคุยกับเพื่อนมากกว่าครึ่งชั่วโมง หรือคุยถึงเรื่องคนอื่นๆเนี่ย มากกว่าครึ่งชั่วโมงเรายังมีเวลาได้เลยนะคะ ฉะนั้นการออกกำลังกายเนี่ยมีหลายแบบนะคะ อาจจะออกกำลังกายแบบทำงานบ้านนะคะ หรือไม่ก็ยืนไปเต้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการที่ทำให้มีการ เผาผลาญแล้วก็การไหลเวียนหรือการสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงต่างๆของร่างกายได้มากขึ้นนะคะ ต่อไปก็จะเป็นข้อที่4นะคะ พี่เอเลนาก็จะพูดถึงเรื่องของ การดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ฉะนั้นเนี่ย พี่อลีนาจะพูดตรงๆว่าให้งดเลยก็บางพวกก็คงจะทำไม่ได้เลยนะคะ เหมือนเป็นนิยายเลยถ้าเคยกินมาแล้วนะคะ พี่อลีนาจะบอกว่าในกลุ่มของคนที่ชอบดื่มสุราเนี่ยระบบภูมิคุ้มกันมันจะ ไม่ค่อยดีนะคะ มันก็จะเกิดโรคเนาะ มันจะไม่เกิดทันทีนะคะ มันจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ บางคนก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร แต่พี่อลีนาก็ขอบอกไว้นะคะ ถ้างดไม่ได้ก็ดื่มให้น้อยลงนะคะ ต่อไปก็จะพูดถึงในกลุ่มของเรื่องที่ 5 นะคะ ในการที่ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรงเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของน้ำหนักตัวนะคะ น้ำหนักตัวเนาะ น้องต้องพยายามทำน้ำหนักตัวให้ได้ในเกณฑ์ของระบบ BMI นะคะ ค่า BMI ค่ะ ลองเข้าไปดูใน Google นะคะ น้องๆก็จะไป search หาคำนวณค่า BMI แล้วก็ใส่ส่วนสูงและน้ำหนักของตัวเองเข้าไปนะคะ นั่นแหละก็จะเป็นตัวบอกว่า ค่าต่างๆเหล่านั้นเนี่ยน้องน้ำหนักตัวอยู่ในเกณฑ์ปกติไหม เพราะว่าถ้าเกิดภาวะอ้วนนะคะ มันจะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดีนะคะ น้องคะถ้าอ้วนแล้วน้องจะรู้เลยนะคะ นอกจากระบบภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดีแล้วเนี่ยระบบอื่นๆก็ไม่ดีด้วยนะคะ อย่างเช่นอย่างแรกที่เห็นเลยนะคะ ในผู้หญิงเนี่ย ตัวจะอ้วนแล้วก็ขาเล็กนะคะ งั้นโรคข้อก็จะตามมาค่ะ ทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ พี่อารีนาก็พูดพอคร่าวๆนะคะ ให้น้องๆเนี่ยได้รู้จักนะคะ การดูแลตัวเองในเรื่องของทำให้ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรงมีอะไรบ้างนะคะ ก็เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าพี่อาจจะพูดถึงในเรื่องของอาหารที่เราต้องรับประทานมีอะไรบ้างนะคะ ในคลิปนี้ก็เท่านี้จ้า พี่อารีนาก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนเลยนะคะ ที่ฟังคลิปวิดีโอของพี่อารีนานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะ พี่อารีนายังมีอะไรหลายๆอย่างนะคะ ที่จะมาอธิบายให้น้องได้รับฟังเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ ก็พี่อารีนาก็ฝากกดติดตามนะคะ ทาง YouTube นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ ให้เป็นรูปแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ย เวลาที่พี่อารีนาอัปโหลดใหม่ๆเนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือนนะคะ ซึ่งในรายการของพี่อารีนาเนี่ย Smarty Arena Channel เนี่ยก็ได้ไม่ได้มีแค่สุขภาพนะคะ ก็มีเรื่องอื่นๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของพี่อารีนา แล้วก็สิ่งที่พี่อารีนาจะถ่ายทอดทางด้านความรู้นะคะ ก็นอกจากความรู้ทางด้านสุขภาพแล้วก็จะมีในเรื่องของ Beauty นะคะ Traveling in Thailand Cooking ต่างๆ ที่อารีนาจะใส่ไปลองไปดูใน playlist นะคะ น้องๆก็จะได้เห็นนะคะ ว่าพี่อารีนาใส่อะไรลงไปนะคะ ก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนเลยนะคะ ที่กดติดตามเป็นกำลังใจพี่อารีนาเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย